สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมเป็นเกม ซากุระนะทุกคน เกมนี้เลย นะคน วันนี้ก็จะมาเล่นกันนะคนก็ จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะคน อย่างแรกนะคนเราก็จะเข้าเกมแบบนี้อุ้ย เข้าเกมแบบนี้เลยนะคน เกมแบบนี้ กลับด้านโทรศัพท์นะคน ก็จะกดอัดคลิปแล้วคนต่อไปก็โอเคนะคน แล้วก็จะมาเล่นเป็นครั้งแรกนะคน ก็อาจจะแบบมึนๆหน่อยนะคนแล้วก็จะ ชวนทุกคนเล่นเกมครั้งนี้นะคน
พูดของแรงทีไหม เสียงกูจะไม่เป็นไรใช่ไหม
เราอาจจะเล่นไปได้ไม่มากนะคน วันนี้ก็เราก็มายืมเครื่องพี่ถ่ายนะคนเพราะว่า แบบว่า เราแบบไม่มีโทรศัพท์สองเครื่องไงทุกคนก็ตามสัญญานะคนว่าเราจะใช้เสียงจริงๆของเราตลอดไปนะคนแล้วก็จะมาทำคลิปนะคน คนดูทุกคน ทุกคนเราว่าเราจะไปหาอะไรเล่นกันนะคนเราก็จะลองไปเดินเล่นนะคนเราเล่นไม่เป็นนะคนเราก็จะลองเดินเข้าบ้านดูนะคนสักหลังดู
ไปที่โรงเรียนสิ
โอ้ my god
ไปโรงเรียนสิ
โรงเรียนอยู่ไหนเอ่ย ก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคนคลิปนี้ก็จะอาจจะมีความระยะยาวประมาณสัก7 นาทีนะคนเพราะว่า ก็อาจจะมึนๆหน่อยนะคนเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคนเราจะไปหา ให้คนสอนนะคน
ไม่อาจจะมึนๆไปเลย
ต่อไปนะคนเอ้ยเราเล่นไม่เป็นนะทุกคน ก็เราจะเดินเล่นกันนะคน
หนาวอ่ะปิดพัดลมได้ไหม
ปิดเลยปิดเลย นอนไหน
นอนบ้าน
เออนะคนต่อไปเราก็จะมา ไปหาเดินที่เดินเล่นนะคน
ใครทักมาวะ
ใครไม่รู้
อีโมจิเลย
อีโมจิแบบวงกลมหมุนๆอะ
เออโอเค
ขำมาเฉยๆ เออนะคนต่อไปไม่ต้องสนใจเราเล่นต่อนะคนก็ ไปนะคน เราลองขึ้นไปบนบ้านหลังนี้ดูไหมทุกคน เผื่อจะมีอะไรให้เราดูสัก วิสองวินะคน เราก็เพิ่งหัดทำ YouTube นะคนก็แบบอาจจะเขินเขินนิดนึง แต่ครั้งนี้คือเราลงด้วยใจเลยนะคน คนเข้าได้ไหมเนี่ย โอ้ my god ทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะอัดสัก4 นาทีนะคนเพราะว่าเราเล่นแบบไม่ค่อยเป็นนะคน ทุกคนอย่าลืมนะคนดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคนกดติ้งติ้ง
กระดิ่งเหรอ
ใช่กดกระดิ่งนะคนเผื่อเวลาลงคลิปนะคนจะได้มีการแจ้งเตือนไปในเครื่องนะคนทุกคนจะได้มากดไลค์เราไง แต่ทุกคนเรากระโดดไม่เป็นอ่ะ กระโดดเป็นแล้วทุกคน
ช่องเลย
ช่อง Game Channel นะคนมาติดตามได้ ก็เราจะเล่นหาเกมมาเล่นให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคน ก็ถึงจะเล่นไม่ค่อยเก่งอาจจะเล่นไม่เก่งมากอาจจะเล่นไม่ดีมากคนแต่ก็เล่นได้ใจนะคนขอให้ทุกคนมาดูเราด้วยนะคน เกมนี้เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาวิธีเล่นนะคนเพราะว่าเรายังเล่นไม่เป็นนะคนเปิดคลิปแรกนะคน
ไม่เคยเล่นเหรอ
เอาทุกคน คลิปมันเด้งหายอะ ไม่เป็นไรทุกคน คลิปมันเด้งหายว่ะเอง
ไม่อยาก
แป๊บนึงนะ คน งั้นเราก็ขอแบบ ลงในจอสักแบบสัก 2-3 นาทีนะคน เขาขอรอสักครู่นะคน คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดหน้าไปด้วยคนเล่นไปด้วยคน คลิปมันเด้งหายอะทุกคนเราต้องอัดใหม่อ่ะดูดิ มาทุกคนไม่เป็นไรไปหารถขับดีกว่า ถ้าโทรศัพท์เราค้างมันจะเด้งหายนะคนก็เป็นอย่างนึงคนที่วันนั้นเราอ่ะคือที่เราไปเล่นพูนะคนแล้วคลิปมันเด้งหายนะคน
พูดที่ไหนวะ
พูใน Free Fire อ่ะนั่นแหละทุกคน
ในโซนเหรอ
ใช่ในโซน
เอาในแยกคนชิวเหรอ
Free Fire ใช่ในยากของชิว
ที่กูมาเล็ง
ก็เราขอแบบ เราจะเล่นเกมซากุระให้ทุกคนดูแค่2 นาทีนะคน ว้าวทุกคนโอ้โหโอ้ my god โอ้ยลงรถยังไงอ่ะเอาทุกคนลงรถกันดีกว่า โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนก็อาจจะสับ มาทุกคนเราก็จะมาต่อในหน้าจอเต็มนะคนเพราะว่า พอดีนะคนเพราะว่าในไลน์คนมาส่งได้ไม่เกิน5 นาทีนะคนเราก็เลยต้องมาต่อหน้าจอเต็มนะคนก็คือเราจะเล่นยากมากนะคนคือแบบ โอ้โหทุกคนคือแบบ แต่คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคนเพราะว่า แบบ เราเล่นไม่เป็นนะคนขอไปศึกษาวิธีเล่นก่อนนะคนบ๊ายบาย thank you มั่วมั่ว